สวัสดีครับผมเจลำปางโต๊ะจีนนะครับวันนี้พายุเข้านะครับเรามาดูความเสียหายนะครับ สุดยอดเลยนะครับสองร้อยกว่าโต๊ะ นะครับระเนระนาดหมดเลยนะครับ วันนี้มาจัดที่สนามกีฬานะครับกีฬาชนเผ่าชนชาวเขานะครับที่สนามกีฬา กลางจังหวัดลำปางนะครับหนองกระทิงนะครับ ครับ สองร้อยกว่าโต๊ะครับเจ๊งหมดเลยนะฮะ นะครับ เราไปดูในครัวนะครับ อันนี้นั่งร้านนะครับไฟสีสันนะครับตรงนี้นะ เจ๊งหมดนะครับ ผมดูในครัวนะฮะ ตอนนี้ก็จะเก็บของในครัวนะครับ กลับไปก่อนนะครับคงจะต้อง มาเก็บไปทีพรุ่งนี้เช้าแล้วดูนะฮะน้ำท่วมหมดเลยนะ ที่เหลือก็มีผลไม้นะครับ เต็นท์เต็นท์ไม่เหลือนะครับไปหมดเลยนะ ดูนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ เละหมดเลยนะ จากภาพที่เห็นเมื่อเช้านะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ดูนะครับ เละหมดเลยนะครับ ตุ้มเป๊ะหมดเลยนะ ดูนะเราเข้าไปดูข้างในนะครับ นะครับ เก้าอี้ล้มระเนระนาดหมดนะครับ นะครับ ข้างหน้าอีกประมาณสักเกือบร้อยเมตรนะครับ เละหมดนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้เช้าดูนะครับขอบคุณมากครับ